สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง แฟนหมอลำของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินที่รัก และเคารพ สุขุสุขคนครับ มาพอกันในคลิปนี้กับบรรยากาศอยู่บริเวณบ้านพัก ของทีมงานลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินครับ บรรยากาศตอนนี้ครับสิพาพี่น้องมาชม บรรยากาศในการติดตั้ง เวทีและกสิย้ายเวทีครับตอนนี้ ได้ย้ายด่วนครับย้ายด่วนพี่น้องครับนี่ ถ้าทีมงานสมาชิก ซอยกันร่วมด้วยช่วยกันเอาแถวหนาก่อนเด้อแถวหนาก่อนพอทุนนี่ครับ
เอาตัวนี้ไว้เอาแค่เจ็ด
ฮะ
ตั้งหัวไว้ตั้งไว้ เอาที่เจ็ดไป
ยกไปทีละสี่แล้วลูก
11เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่เอาไปเลยเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไปเอาตัวนี้ไปถอดออกจากโค้งตัวนั้นไม่ต้องเอา
ไม่มีถุงมือ
เอาคือสั้นนี่สั้นนี่นี่ตัวนั้นตัวยกชุดตัวนี้มานำตัวนี้มานำจบเลย แล้วจะไปเอานั่งลาดตั้ง เข้าใจไหม
ชั้นบนบ่
ชั้นบนไม่เอาชั้นบันไดไม่เอาโอเค
ไป
มาเลยมัน5ชั้นกับแคทวอล์กมาแล้ว
เอาทีละห้องไปก่อนเด้อมันจะลง
มาเลย มาเลยครับร่วมด้วยช่วยกันครับตอนนี้
พ่อตั้งฟังใดพ่อฟังดีหรือฟังบุญ
พ่อชี้ย่างไปมาเลยยกมา เอามาครับมา เข้าคู่เข้าคู่เลยเข้าคู่
โอ้ โอ้ มาก่อนที่จะบอกเอาไปทีละห้องก่อนมันจะได้
ใหญ่ด่วนครับพี่น้องครับ มาครับมา โอเคครับโอเคครับ มาเอาเบียร์ครับเข้าโก ทางนี้ทีม อาจารย์นักดนตรีกำลังเซ็ตระบบกำลังซ้อมกันครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ โอเคครับ
พ่อฟังไหนพ่อ
มาเลยมาเลยนั่นละโอเคมันระยะห่างเนี่ยถอย ขยับไปก่อนถอยก่อนโอเคพอ เอาเลยโอเคเอาวางก่อนวางก่อนยกมาเลย เดี๋ยวพ่อจัดเอง บอกแอดดี้มาเลื่อนรถให้แอดดี้ แอดดี้มาเอารถออก ครับ คงสิติดตั้งอยู่ในบริเวณตรงนี้ครับ พี่น้องครับ ย้ายเวทีด่วนครับ มา เวียงหางไปพูดเด้อเวียงหางไปเวียงหางไป
เดี๋ยว
ไปนู่นเลยนู่นเลยมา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  มามามา มามามา
ขอเสียงหน่อยอู้มีอู้
โอเคโอเค วาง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 โอเคมาเลย มาเลยตีนเป็ดที่หลังเอาตีนเป็ดที่หลังไปมาก่อนชุดใหม่มาเลย โอเคโอเค
เอาถอยมาหน่อยนึงลูก แถวกลางมาหน่อยนึงตามบุญลูก
ว่าเป็นบรรยากาศตอนนี้ครับในการ ย้ายเวทีด่วนครับ ตรงนั้น นะครับความเพียบพร้อมบ่ทันได้มีเฮาก็ต้องนะครับย้ายด่วนเพื่อสิ เตรียมการไลฟ์สดในวันที่8นะครับ EP 7ที่จะถึงนี้ครับ นะครับ มา ไว้มาทางนี้คือเก่าครับนี่ กองทัพอะไรนี่กองทัพอะไร
กองทัพกระเทยค่ะ
<laughs> แม่นเบิดตินี่อย่าว่าคือเข้มแข็งแท้
เป็นเบอร์
คือเข้มแข็งแท้
ขอเสียงหน่อย
ระวังเหล็กงอระวังเหล็กงอ
<laughs> โอ้พี่น้องครับ โอ้ ครับท่านนี้ ครับ ต้องได้ย้ายด่วนครับ เอานี่สักจึกครับเอาไปลูก นี่ครับทางพี่ผู้บริหารพาทีมงานพาเฮ็ดพาทำครับ นี่สายจวดมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
ครับผม
นั่นครับปามี่ครับน้องปามี่
มาเร็วมาเร็ว
ซอยกันซอยกันเนาะ
ไปไว
พอดีกับอากาศพอดี เขาตั้งเวทีไว้แล้วมืออื่นก็จับระบบมาใส่ก็ ลงตัว เดี๋ยว EP 7แล้วก็ยึด นะครับทุกระบบก็คงสิลงตัว
ถอดตัวนี้ออกก่อนตัวนี้ใส่ไป ถอดตัวนี้ออก เนี่ย มีล็อกมันอยู่โอเค
ครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับนะครับที่เข้ามาชมบรรยากาศในคลิปนี้ครับ จังใดพี่น้องก็อย่าลืมเด้อในวันที่ 8 นะครับมกราคมที่จะถึงนี้ นะครับไลฟ์สดกลุ่มปิด ของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ EP 7 รูปแบบการแสดงการโชว์นะครับบ่ว่าสิเป็นศิลปินนักแสดงม่วนมันห้าแน่นอนครับม่วนมันห้าแน่นอน นะครับบ่ว่าสิเป็น นะครับศิลปินที่มาร่วมสร้างสรรค์ ใน ไลฟ์นี้ก็คือ บรมครูนะครับท่านคุณพ่อ ศักดิ์สยามเพชรชมพู่ครับ ก็สิได้มาสร้างสีสันบนเวที นะครับของทีมงานลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินครับ
เราไปกี่ขา
พี่น้อง FC แฟนคลับนะครับที่ยังบ่ทันได้สนับสนุนซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามาทักไปทางเพจเพชรลำเพลินได้เลยครับบัตรราคา99 บาทครับ99 บาท
แปด จะได้กับแปดเพราะว่าเป็นเทละสอง เพราะเป็นเทละสองมันไม่ขีด โอ้แล้วเหลือไว้ทำไมวะเนี่ย
บ่เหลือเด้นี่พอทุนเนี่ยยกตัวนี้ไปนี่ แม่นบ่ มันต้องได้ยกออก
ไม่เอาถุงตัวนี้ถุงตัวนี้
ตัวนั้นมันเขาว่าเฮ็ดไว้มาต้องเอาทางพี่ นี่ ทางนั้นจงไว้น่ะ
อันนั้นจงหัวแล้วไหน
มาเอาขาดำไปก่อนขาดำไปก่อน ขาดำเอาไปอีก
เอาไปอีกอันนึงบ่ครับ
แม่นเอาไปอีก
ขาดำอีกอันนึง
แค่บอก โอ้ยมันตันเนี่ยนี่ที่ว่าจังไหนเฮ้า
มาเอาขาหน้าออกก่อน
ไม่เอาแค่แถวเดียว โอ้เลี้ยงไปหมดแล้วอะไรเดียว
พ่อเอาสองหรือแถวเดียว พ่อจะเอา7ล็อกหรือ8ล็อก
มันต้อง8ขา
8ขาไปเลย
8ขา7ล็อกแสดงว่าเอาแถวเดียว
ฮะแปดพอดี
เอาอีกขาหนึ่งเอาอีก
อีกอันเดียวขึ้นเอาริมไหม
พี่น้องครับ นี่มาแล้วครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับนี่พระเอกหลายท่านน้อง ไดมอนด์ <laughs>
ครับผม สุดยอดแล้วครับ
นะครับเนี่ย
เวทีของเฮาครับ
ภูมิใจ
ใจร้ายครับ เวทีแล้ว
<laughs> นั่น เอาไปลูกไปนี่ตัวต่อ นะครับพระเอกก๊อตพระเอกไป ขนส่งพระเอกเบียร์
7ล็อก8
พระเอกเขาเจ้า ทางคุณปิ่นนั่งลาดอยู่พ่อพญาอยู่ <laughs> ทางคุณกับพ่อพญา
ยกไปรถนะ
พ่อพญากบ
พ่อยังก่อนนี่ พ่อยังก่อน
เอาไตตันซักจึกนี่ครับนี่จวดครับนี่ พระเอกเขาเจ้า นะครับสุขุสุขุน จวดเลยครับ
สามนครับพอสามน
สามนติโอ้อันนั้นเท้ามนสาติอ่ะ
อันนี้มนสา
เอาขาดำขาดำไปขาดำ
ขาดำไปขาดำอย่างนี้
ขาดำออกขาดำเดี๋ยว
นี่ครับ น้องๆนะครับบางส่วนก็รอซ้อมครับอยู่ข้างใน ถือว่า บรรยากาศหลายๆบรรยากาศนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับพี่นะครับพี่น้องที่เข้ามาชม แต่ละคลิปนะครับถือว่าความเคลื่อนไหวของมื้อนี้ครับ ว่าจังได้ก่อน ถอยบ่เอา มันเหลือนั่งลาดอีกเด้ แล้วก็คนแล่นบ่เป็นนะถอยอีกจักว่าก็ได้ นะครับ
มาคนละขาลูก
นี่ครับเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อเวทีไลฟ์สดครับตอนนี้
นั่งล่างก็ดีครับยางเลย ขึ้นเลย ให้ตัวดีก่อน ไปที่นี่เลย ให้มันเลยมา เอาทิศทงแข็งแรงทิศทง
<laughs> เอามาครับถอยมาโอเคโอเคเดี๋ยวมันสิเลียนมาได้มันสิไกลโอเคแล้วโอเคแล้วอ้าว โอเคเหมาะแล้วพ่อทุน เอาพี่น้องครับถือว่า ให้พี่น้องได้ติดตามในบรรยากาศแต่ละคลิปแต่ละคลิปครับความเคลื่อนไหวมื้อนี้ในการเตรียมความพร้อมในการติดตั้งเวทีในการไลฟ์สดนะครับ EP 7ที่จะถึงนี้ครับ ก่อน ที่จะนะครับทำการ แสดงเต็มรูปแบบคือเวทีใหญ่กับเฮาสิปรับปรุงไปเรื่อยๆครับก่อนวันเปิดฤดูกาลก็คือวันที่28 29 มกราคม 2565 นี้นะครับขอบคุณพี่น้อง FC แฟนครับอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำของทีมงานลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินสุขุสุขคนเด้อครับเด้อสำหรับผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน Official คลิปนี้กะคงสิไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าจังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ